สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งประเด็นที่จะมาพูดถึงในวันนี้คือประเด็นของ รายชื่อทีมชาติไทยของเรานะครับ ที่โค้ชมาทาสระอิชิได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ มาเริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ คนแรกก็คือปฏิวัติคำไหม จากสโมสรทรูแบงคอกอายุ ยี่สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร และคนต่อมาก็เป็นผู้รักษาประตูเช่นกันครับ กรกฎพิพัฒน์นัทจากระยอง เอฟ ซี ตำแหน่งผู้รักษาประตูอายุ ยี่สิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร และคนต่อมาก็เป็นผู้รักษาประตูเช่นกันนะครับกำพลปฐมอัครกุล จากสโมสรราชบุรี เอฟ ซี มาต่อกันที่ตำแหน่งกองหลังต่อกันเลยนะครับ กฤษดานนทรัตน์จากสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด และคนต่อมาก็เป็นเจมส์เบอร์เรดฟอร์ด สโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี ตำแหน่งกองหลังอายุ ยี่สิบสอง ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ซึ่งคนนี้ก็ฟอร์มใช้ได้นะครับกับการเล่นให้กับสโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี และก็คนต่อมาเป็นโจนาธานเข็มดี จากสโมสรราชบุรี เอฟ ซี ตำแหน่งกองหลังอายุ ยี่สิบสอง ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร ซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มดีวันดีคืนอย่างต่อเนื่องสำหรับโจนาธานเข็มดีของเรานะครับ คนต่อมาเป็นเฉลิมศักดิ์อากีการท่าเรือ เอฟ ซี ตำแหน่งกองหลังอายุ สามสิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร และก็คนต่อมาทิตาธรอักษรศรีจากสโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี ตำแหน่งกองหลังอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร และที่ขาดไม่ได้ก็คือนิโคลัสมิเกลสัน จาก โอ บี โอเดนเซ่ ตำแหน่งกองหลังอายุ ยี่สิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร ซึ่งต้องพูดกันตามตรงว่าสำหรับนิโคลัสมิเกลสันของเราก็เป็นตัวที่ทีมชาติไทยขาดไม่ได้เลยในตอนนี้นะครับ ซึ่งคนต่อมาก็คือสุพนันท์บุญรัตน์จากสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ตำแหน่งกองหลังอายุ สามสิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร ซึ่งต้องบอกว่าส่วนสูงในค่าเฉลี่ยของทีมชาติไทยของเราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปนะครับ และผู้เล่นคนต่อมาก็คือสลิงคานพงสุภะ จากสุโขทัย เอฟ ซี ตำแหน่งกองหลังอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ฟอร์มการเล่นให้สโมสรก็ถือว่าดีสำหรับคนนี้นะครับ สลิงคานพรหมสุภะ และก็คนต่อมาก็คืออภิสิทธิ์โสรดาจากราชบุรี เอฟ ซี ตำแหน่งกองหลัง อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ซึ่งต้องบอกว่า กองหลังของเรามีค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ จากหลายสโมสรที่ส่งเข้าแคมป์ชาติ ส่งเข้าแคมป์ทีมชาติไทยของเราเพื่อ ลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนที่จะมาถึงในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโจนาธานหรือว่านิโคลัสมิเกลสันนะครับ มาต่อกันที่แดนกลางห้องเครื่องของเรานะครับ คนแรกก็คือเบนจามินเจมส์เดวิดจากสุโขทัย เอฟ ซี ตำแหน่งกองกลางอายุ ยี่สิบสี่ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร คนนี้ก็ถือว่าฟอร์มดีให้กับต้นสังกัดอย่างต่อเนื่องนะครับ สมควรที่จะกลับมาติดทีมชาติอีกรอบนะครับสำหรับเบนจามินเจมส์เดวิด เราจะเห็นแดนกลางที่หลากหลายในเกมรุกมากขึ้นนะครับ และคนต่อมาก็คือพีระดล ฉ่ำรัศมี จากการท่าเรือ เอฟ ซี ตำแหน่งกองกลางอายุ สามสิบสอง ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ซึ่งพีระดลเองก็ฟอร์มก็ค่อนข้างดีกับสโมสรเช่นกันนะครับ แล้วก็คนต่อมาก็คือวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ สโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ตำแหน่งกองกลางอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร ต้องบอกว่าวรชิตมีการจ่ายบอลที่ค่อนข้างแม่นยำและก็ครองบอลดีเยี่ยมในแดนกลางนะครับ และคนต่อมาก็คือวิลเลียมเวเดเชอร์ จากอุทัยธานี เอฟ ซี ตำแหน่งกองกลางอายุ ยี่สิบสาม ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร คนนี้ก็วิ่งทั้งเกมยังไหวนะครับสำหรับวิลเลียมเวเดเชอร์ และคนนี้ก็ขาดไม่ได้เช่นกันนะครับสำหรับห้องเครื่องวีระเทพป้อมพันธ์จากทูแบงคอกตำแหน่งกองกลางอายุ ยี่สิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร ซึ่งคนนี้เขาครองบอลและคลาสบอลเขายอดเยี่ยมอยู่แล้วครับสำหรับอาจารย์เต้ยหรือว่าวีระเทพป้อมพันธ์ และคนต่อมาก็ขาดไม่ได้เช่นกันนะครับสำหรับสุภโชคสารชาติจากสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโร ตำแหน่งกองกลางอายุ ยี่สิบสี่ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร ซึ่งตัวสุภโชคเองก็มีข่าวว่าจะย้ายมาเล่นที่ไทยลีกของเรานะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าทีมไหนนะครับที่จะได้ตัวของสุภโชคสารชาติไปช่วยทีมในไทยลีกของเรานะครับ ต้องมาลุ้นดูอีกทีนะครับ และสำหรับคนต่อมาก็เป็นเสกสรรราตรีจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตำแหน่งกองกลางอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร ซึ่งนัดล่าสุดที่อุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยของเรา ในนัดที่เจอทีมชาติลาวก็ยิงไปหนึ่งประตูนะครับสำหรับเสกสรรราตรีและคนต่อมาก็คืออนันต์ยอดสังวานครับจากลำพูนวอริเออร์ ตำแหน่งกองกลาง อายุ ยี่สิบสาม ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ซึ่งคนนี้ก็กระชากลากเลื้อยได้ค่อนข้างจะดีนะครับ และกองกลางคนต่อมาก็คือเอกนิษฐ์ปัญญาจากอุราวะเรดไดมอนด์ ตำแหน่งกองกลางอายุ ยี่สิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ซึ่งอาเซียนคัพครั้งนี้ก็เป็นบทพิสูจน์ให้ เอกนิษฐ์พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งนะครับ มาต่อกันที่ตำแหน่งกองหน้านะครับ คนแรกก็คือธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือ เอฟ ซี ตำแหน่งกองหน้าอายุ ยี่สิบสอง ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็เป็นกองหน้าที่ค่อนข้างตัวสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับธีรศักดิ์เผยพิมาย และคนต่อมาก็คืออัครพงษ์พุ่มวิเศษจากลำพูนวอริเออร์ ตำแหน่งกองกลางอายุ ยี่สิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ซึ่งต้องบอกว่าอัครพงษ์พุ่มวิเศษน่าจะเป็นครั้งแรกที่เขาได้ติดทีมชาติชุดใหญ่นะครับ ในการลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้นะครับ และคนต่อมาก็คือพาทริก กุสตัฟสัน จากนาราคลับ ตำแหน่งกองหน้า อายุ ยี่สิบสาม ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร และคนสุดท้ายก็คือสุพนัทเหมือนตาจากบุรีรัมย์ เอฟ ซี นั่นเองนะครับ รายชื่อทั้งหมดที่กล่าวมาพร้อมที่จะลุยศึกอาเซียนครั้งนี้ในเดือนธันวาคมที่จะมาถึงนี้นะครับ ซึ่งทีมชาติไทยของเราอยู่ร่วมกับ ซึ่งทีมชาติไทยของเราอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับมาเลเซีย สิงคโปร์ กัมพูชา และผู้ชนะระหว่างติมอร์เลสเต้หรือบรูไน มาต่อที่โปรแกรมการแข่งขัน รอบแบ่งกลุ่มของทีมชาติไทยของเรานะครับ วันที่ แปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบติมอร์หรือบรูไน วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบมาเลเซีย วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบสิงคโปร์ วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พบทีมชาติกัมพูชา และหวังว่าการเตรียมตัวอย่างเข้มข้นและการเสริมทัพด้วยผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในลีกของต่างประเทศ จะทำให้ทีมชาติไทยถูกคาดหวังว่าจะป้องกันแชมป์ได้อีกครั้ง แต่คู่แข่งจากอาเซียนเช่นเวียดนาม มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ต่างก็เสริมความแข็งแกร่งเช่นกัน ทำให้ศึกครั้งนี้น่าจับตามองยิ่งขึ้น มาต่อกันที่ทีมบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนจากไทยลีกของเราในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มโซนตะวันออกนัดที่ ห้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแพ้คาวาซากิฟรอนตาเล่ศูนย์ประตูต่อสามคาบ้านที่สนามช้างอารีนาจากการแข่งขันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบททดสอบที่สำคัญสำหรับทีมบุรีรัมย์ซึ่งแม้ว่าจะพยายามปรับแท็กติกเพื่อเตรียมรับมือกับความแข็งแกร่งจากคู่ต่อสู้ แต่สุดท้ายก็โดนเกมบุกของฟรอนตาเล่เล่นงานอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะจังหวะในกรอบเขตโทษที่ทำให้ทีมเยือนแสดงให้เห็นถึงการจบสกอร์ที่เด็ดขาดและมีประสิทธิภาพที่สูง ซึ่งจากสถิติการแข่งขันคาวาซากิฟรอนตาเล่ครองบอลได้มากถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีการยิงถึง สิบเจ็ด ครั้ง โดยเข้ากรอบถึง หก ครั้ง ต่างจากบุรีรัมย์ที่แม้จะแม้จะได้มีโอกาสยิงถึง สิบสี่ ครั้ง แต่เข้ากรอบเพียง สอง ครั้งเท่านั้น แสดงให้ถึงช่องว่างในแง่ของคุณภาพ ในการเล่นและการตัดสินใจในจังหวะสำคัญ อย่างไรก็ตามบุรีรัมย์ยังมีโอกาสที่จะลุ้นในเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม เพื่อพยายามคว้าแต้มและสร้างโอกาสเข้ารอบต่อไป และการแข่งขันนี้ยังเป็นบทเรียนที่สำคัญให้กับบุรีรัมย์ ได้ปรับปรุงจุดอ่อนก่อนพบคู่แข่งในเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งทีมจำเป็นต้องสร้างเกมรุกและปรับปรุงและปรับปรุงการป้องกันเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่กดดันในระดับทวีปต่อไป และต้องบอกว่าบุรีรัมย์ครับครึ่งแรกก็ยันเสมอได้ครับ แต่มาเสียตอนครึ่งหลังครับทั้งหมดทั้งสามลูกเลยนะครับ ซึ่งครึ่งหลังในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ก็ได้ประตูจากโซตะ แล้วก็มานาทีที่ เก้าสิบ บวกสี่ ได้ประตูจากไดยะ แล้วก็นาทีที่ เก้าสิบ บวกเจ็ด ก็มาได้ประตูเพิ่มจากเคนดะ เป็นประตูปิดท้ายให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ยำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสามประตูต่อศูนย์คาบ้านได้สำเร็จ ซึ่งแอดมองว่าครึ่งหลังของบุรีรัมย์เหมือนจะหมดหมดไปนิดนึงนะครับ แต่คาวาซากิฟรอนตาเล่ยังวิ่งกันแบบไม่มีหมดเลยนะครับ และประตูที่เสียสองลูกก็คือนาทีบวกสี่แล้วก็บวกเจ็ดแล้วนะครับ ใกล้จะหมดเวลาเต็มทีแล้ว แต่บุรีรัมย์ยันไม่อยู่จริงๆนะครับ ดูมาถึงตรงนี้แล้วฝากกดติดตามฝาก ซับสไครบ์ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ